เมียทานที
เอาอีหยังขอเธอเธออีหยังเธอเธอ
ย่างไปสีซื้อซื้อย่างไอ้ผัวเห็นของแม่แม่ต้องว่ามียาดีเนาะมันว่า ย่าง กันพ้นของซึ่งในผันยางทานี่สามีแม่
มากคือข่าว
อย่าลืมนะ
ไม่ได้ว่ามา
คันของมาผันยางทานี่นะแม่เนาะ เปิดที่แม่เรามากหลาย ย่างไปสีซื้อซื้อย่างไปสีไก่ไก่ตีนสินข่อยบ่เอาผัวได้เบาให้เมียแม่เป็นหยัง เมื่อยแม่แม่ว่าหีบ่ออกไหม หีบ่
ใจของเลยนะ ใจของเลย ใจของเลยนะ ใจ
โอ้ตายได้จัดให้ เมียแม่เป็นหยัง ยาสบายที่หมู่คนสิมาพอเมียบ่รอคอยท่าสวนคำเบาใส่คอยบ่เมียนมันผิดพาย สาธุ
อันยอดยอดที่พ่อพ่อแม่ยอดที่พ่อพ่อ
คอยบ่เมียนมันผิดพาย
ยอดที่พ่อพ่อ
เจ้าของมันปล่อยถิ่นสามปีแล้วบ่ขึ้นน้ำเขาเมื่อค่ำก็บ่จำมีตะก้อยปาหนีเรื่องหือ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 จักสิเป็นของไผต่อไปเข้านา เจ้าของมันปลาถิ่นสามปีบ่เดี๋ยวลำผัวก็เลยวางสีเลยเป็นเท้า การจังสันละต้มข้าวต้ม
เอาก็ไม่ได้ว่าอย่างได้ล่ะ
ช่วงจักสอนแน่พะนะ
ไม่ได้มั่วได้พระ
เอามาเบิ่งเจ้าเอามามาเบิ่งเจ้าหน้าผัวก่อนมาบายมันเขามา
มั่ว แต่ยินเสียงมันเฝ้ารับ อันแม่เฝ้ารับพาเสมาเทศ
สมาหลายแต่ผู้อ่อนกว่าเนี่ย
เออ
ผู้จัดการว่องมาหลายแต่
ลาอัตภาพวาเธอย่างเดียวพระเสมาเทศแล้ว
จังซี่ล่ะมันจังมวน นี่ล่ะหมอลำมวนเป็นจังซี่ล่ะ
สั่น
ให้เพิ่นล่ำเด้อ
คันได้ยินดี
เออ
เบิ่งไปเบิ่งมามันส่งสิผิดกันอยู่เด้
ไปไปไปนั่งไปนั่งเดี๋ยวพระเสมาเทศแล้ว
จ้ามามาพี่มาฟ้อนอยู่พี่บัดนี้
คือส่งสิผิดกันแท้
เวลาข่อยยังยันแต่เวลาข่อยเบิดอยู่เนี่ย
อันนี้เพิ่นจะว่า หีดีเพิ่นว่าหีเป็นยาต่อมาทุกวันนี้มีก่อนดีมาแก่แสงมากันเจ้าจริงคนนักเลงสมุนี อย่ามาเว้า แม่นว่าสวยอีแม่เอ้ยนอ นี่เพิ่นว่าแม่นี่บุญคุณหลายซ้ำใดแม่ยินเฮาซ้ำใดม่านลูกนี่ทรมานซ้ำใดออกลูกนี่เจ็บซ้ำใดว่าสั่นเพิ่นว่าเออ เออ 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 ย คำว่าแม่ นางนี่เป็นแม่มึงเคยออกลูกก็แม่ จักคน สาม จักคนเจ้า สิบปา ตายสิบเทียไหมมาสร้างก้าเอาผัวเถอะ
ถามใต้สกอนว่าสิบนี่มันจะผัวสันนี่กัน
จักคนละแม่ผัวเดียวบ่ ผัวเดียวลูกสิบคน นี่แหละแม่เก็บทองออกลูกมันเก็บคักมันมาแม่ บ่ตายจังยังมันมาแม่ บ่มีห้องเบาเลยมาสร้างก้าเอาแต่ละผัวแม่ เจ้าผู้ใดพาเอาผู้หาเลย นี่แหละคำว่าแม่วันเกิดของลูกเช่นวันตายของแม่มื้อนี้แม่ดาพ่อพ่อสู้พ่อลูกพ่อเต้าจังได้เฮ็ดบุญระลึกถึงคุณบิดามารดาเป็นว่าคำว่าแม่ แม่ คำนี้มีความหมาย คำว่าแม่ แม่ คำนี้มีมากมายหลายสถานคำว่าแม่คำนี้มีมากมายหลายประการเป็นดวงมารเป็นพระพรหมเป็นลม สาย เป็นผู้ให้กำเนิดเกิดลูกรัก เป็นผู้ให้ ที่พักที่อาศัย เป็นผู้ให้ความกรุณาอุ่นกายใจ ลูกมีภัยแม่ต่อสู้ไม่ละ แม่เอ้ยบุญคุณแม่หล่นฟ้า บุญคุณแม่หล่นฟ้าเลี้ยงเฮามาจนว่าไงเนาะแม่น้อง ยามเป็นออกลูกหน่อยนอนแป้นแม่แสดงกินบ่เป็นแม่ยังป้อนนอนบ่เป็นแม่ยังกอม แม่ดาเอ้ยแม่ถนอมความเจ้าจนได้แม่ใหญ่มาแม่ไปให้แม่กี่ไข่มาหาปัดปานัวแม่ไปเนื้อแม่กี่ปลามาป้อนนอนเสือเดือบุตาแม่สิกอม นอนเสือลูกแก้วหลับแล้วแม่สิด้วย ตั้งแต่กี้ก็ลูกว่าเออ ละเออ เออ เออแม่ไปให้ละกี่ไข่มาแม่ไปหน้ากะกี่ป่ามาก่อนแม่เลี้ยงมอนละอยู่ป่าสนอนเออ เออ เออ นอนเสือลูกแก้วหลับแล วแม่สิป่วย โลกละแมวแม่ยังแกงกวยเปโอละหียามนอนบ่นางไก่เจ้าพ่อน้อยแม่นำควายขนมตุ่มบุตตาเก็บไว้ไอ้หินกระบอกไอ้ไตให้กระบอกไอ้ตองแขนเจ้า จังตา ขันแม่น้ำเก็บไข่ขันขิ้งลูกกระนังขบานอพาลูกน้ำขิ้งเจ้าแม่เป่าว่า เมื่อว่าพ่อลูกอ่อนมากินนมสองมือโจมลูกมากินจูไม่ดูเทวดาเจ้ามือตามองดูโลกมือลูบหัวมือลูบคนบุตตาน้อยคอยระวัง เจ้าอย่าสั่งมันดาเด้อเจ้าอย่าสั่งธิดาเท่าน้ำเลี้ยงอย่าขึ้นเสียงเทียงข้างอย่าจ้าผ่านปล่อยดายกพระคุณขึ้นบูชาเหนือเกศาเกตเก่าทุกแรงเศร้าจังเจริญ นั่งอยู่นี่ ออกอยู่นี่ห้องอยู่นี่ เอาหูดังถุยหีแมวมาหมด นะคะ ไม่ฉะนั้นรับบุญคุณแม่ก็สร้างก็ต้องพาเพื่อก็เอาหูดังถุยหีมาหมดด้วยกันจะได้มานั่งอยู่นี่ ใช่ไหมคะเออมิฉะนั้นบุญคุณของแม่นี่ยิ่งมาก่อนพระพุทธเจ้าจึงได้กล่าวไว้ว่ามาตาปิตุนังวสันวามิฉะนั้น เมื่อนี้แม่ดาพร้อมครอบพร้อมครัวเก็บบุญหาคุณบิดามารดายกยอดไว้เนาะแม่เนาะเกิดมาเกิดได้ไงมาเป็นว่ายากขึ้นเสียงแข็งผ่านยายตาผ่านปล่อยดายกพระคุณขึ้นบูชาเหนือเกศาเกียรติโตทุกแรงเศร้าจังเจริญย่าได้อยากกูเอ้ยน้องดาคำแข็งเด้อมาสิแตกเข่าทำไมกายาวาเด้อ มานั่งตายที่เท่าๆนั่นกายาสาบาเด้อใจดีเพราะว่าฝ่ายใจให้เพราะว่าโน่ นั่นละบาปสิสิแตกหัวน่ะนะ นี่ละเทศผู้ร้องของเอาเทศผู้ ระดับเพิ่นยังว่าไปจังหันอยู่บ้านแต่งข้าวให้พระฉันหรือยัง นี่ออกไปวัดเปิดต้มปลาคอแย่งแย่งให้แน่ปลาแดกแห้งเงี้ยก็บ่ใช่แล้วแม่นบ่เพิ่นยังว่าพระที่บ้านคือพระอรหันต์ผู้เพิ่นเลี้ยงเฮามาผู้เพิ่นพาเฮาใหญ่ยำก็มกยกก็ป้อนเนาะแก่แม่เสนียนอย่าได้อยากกูเอิ้นห้องดาคำแข็งอย่าแสดงโกรธโกรธเคืองคำง่ายย่ำเป็นเลี้ยงกายเด้อล่ะเด้อย่ำตายเลี้ยงผีทรงดวงวิญญาณเจ้ายกกับคุณสองเข่าบิดาพ่อกับแม่ยกมือแปะกันพื้นย่อขึ้น จางอาจารย์จังเจริญ น้อง เอาแล้วบัดนี้ อาม่นพระเดชพระคุณเจ้านั่งฟังลำเด้อ จังไรฟังลำแล้วยังจะฟังเทศน์หรือเปล่า ฮะ มองเขาไปขอห้าขัวหัวเลย จังไรจังหานางรำขันตั้งพระคุณเจ้าว่าได้ฟ้อนนี่ ขันนางฟังลำไปฟ้อนโอ้ยเจ้าภาพศรัทธาจิตล้วนใจขวาง เอาจังซี่ซะ
ได้ยินบ่
เอาม่อนแก้ว มันก็เดี๋ยวไปบอกรู้แต่
เต้นไหนมันเข้ากับของบ่